สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่ที่ hakuba เมืองนากาโนะประเทศญี่ปุ่นนะคะ เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็นั่งรถบัสจากสนามบินฮาเนดะมาที่นากาโนะใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง เหมือนจะนานแต่ว่ารถเขานั่งสบายมาก จะเป็นที่นั่งเดี่ยวๆเลยนะคะ แล้วก็มีฮีตเตอร์ในตัวด้วยอุ่นๆ ไม่หนาวเลย หลับตลอดทางค่ะ เผลอแป๊บเดียวถึงแล้ว hakuba นากาโนะนี่เป็นเมืองที่เห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจสุดๆ เป็นเหมือนกับเมืองเล็กๆในหุบเขา แล้วบ้านต่างๆ เขาก็ตกแต่งได้แบบน่ารักเก๋ไก๋มากเลยอะระหว่างทางเราก็ได้มีการแวะกินนู่นกินนี่กันแบบ กว่าจะมาถึงนากาโนะน้ำหนักขึ้นมาได้ประมาณสักสามโล
พายที่มีชื่อเสียงมากของเซนได กินยากไหม
พอมาถึงปุ๊บเราก็ได้ไปดูที่เล่นสกีก่อนอันดับแรกเลย เพื่อที่จะมาเล่นจริงในวันนี้ค่ะ
นากาโนะ
โอ้โหลื่นอะ ข้างบนเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานหรรษาปาจิงโก เราอยากขึ้นอันนั้นอะ
อยู่ที่ลานสกีฮับโบโอเนะนะคะ เป็นลานสกีที่ใหญ่ที่สุดใน hakuba เลย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นด้วย
เราจะขึ้นไปชมที่สูงสุดเลยใช่ไหมคะ มีความใส่ไนกี้มาเดินหิมะคืออะไรยังไงเจ้ ให้ดูวิวค่ะ อ่ะไม่ใช่หน้าสิวิว อ่า โอ เอ็ม จี
อ้าวเป็นวิดีโอเหรอ
Hi วิดีโอค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hi อันนี้คือก้อนอะไรเนี่ย
ของปั่นทำเอง
อันไหนอ่ะ
นี่ไงมันแมโล
อันนี้เหรอ
ถ่ายวิดีโอ
เขาย่างมัชเมลโล่กันอย่างเมามัน เราต้องไปเอาที่ไหนอ่ะ นี่
เออ โอ้ย ถ้าติด
<laughs> ย่างหรือเผาคะนั่น
ผู้ชายทำกับผู้หญิงทำ
สุดยอด Can I take a video with you? Like just say hi. สวัสดีค่ะ นี่ก็คือคนที่เขาให้เราถ่ายรูปให้นะคะ Hi ไหวไหมคะ
ใช่
มัชเมลโล่อีกไหมคะ พอแล้ว อันนี้ทำยังไง I need help สวยอะไม่รู้จะพูดยังไง มันสวยこれなんと言いますか
これはリフトと言います。
ลิฟต์ขึ้นสกีลิฟต์ไปชมจุดสกีที่สูงที่สุดกว่านี้เมื่อกี้ก็สูงมากแล้ว
ใช่ครับ 一番上で何メートルぐらいだหนาว
หนาว เป็นลานสกีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ถึงแล้วค่ะ สวยงามมาก เรายังไม่ได้เล่นแล้วก็แอบดูคนอื่นไปก่อนละกัน เอาไงพี่ พี่ลงตรงไหนคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูลานสกีจัมป์อีกทีนึงนะคะเอาสไลด์จากตรงนี้ลงไปนู่น ตอนนี้เรามากินข้าวเย็นกันค่ะ อยู่ตรงข้างๆที่พักเลย นี่แหละค่ะวันนี้เราจะไปฝึกเล่นจริงๆกันเป็นการเล่นสกีครั้งแรกที่น่าตื่นเต้นและเล่นในเมืองที่แบบ ไม่อยากจะบอกว่าฟินขนาดไหนกับบรรยากาศของเมืองนี้อะและก่อนที่เราจะไปเล่นสกีเดี๋ยวฝ้ายจะพาชมที่พักนะคะเปิดห้องเข้ามาจะเป็นแบบนี้ถัดจากประตูห้องไปนี่ค่ะมีที่ไว้วางของอุปกรณ์เล่นสกีนะคะแว่นตาถุงมือหมวกตู้เย็นฟึบแช่นมไว้อย่างเดียวค่ะนี่ก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้าชุดเล่นสกีของเราสีฟ้าแล้วก็เขียวสะท้อนแสงเตียงสองเตียงนะคะแต่ว่าอยู่คนเดียวค่ะอยู่ผ้าห่มอันนี้สองผืนผืนไหนผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าคลุมเตียง ใช่ไหมอุ่นมากมาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเป็นพื้นที่ที่หนาวที่สุดแล้วในห้องผ้าเช็ดตัวก็ได้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะชักโครกแบบญี่ปุ่นเป็นแบบฝักบัวแล้วก็อ่างแช่น้ำเล็กๆที่เขาเตรียมไว้ให้ในห้องน้ำเป็นของ ดี เอช ซี ด้วยอ่ะส่วนในห้องจะค่อนข้างอุ่นมากเพราะว่ามีฮีเตอร์โซฟาโต๊ะที่มีข้อมูลการท่องเที่ยวเกี่ยวกับ hakuba เต็มไปหมดเลยเอาทำของเขาหล่นอีกทีวี โซนี่มีอ่างล้างหน้ากาต้มน้ำไดร์เป่าผมสบู่นะคะที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วก็ทิชชู่ของใช้เล็กๆน้อยๆถ้วยกาแฟเราก็จะใช้เป็นสถานที่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะและส่วนที่ถือว่าพีคมากสำหรับห้องนี้มันอยู่หลังม่านนี่ค่ะฟึบอ่ะเปิดฟึบต้องเปิดให้ครบ วิวอันแสนสวยงามที่เต็มไปด้วยหิมะวันนี้ฝ้ายไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้ออกไปสัมผัสข้างนอกอ่ะเปิดไง โอ้ย โอ้ยเย็นโอ้ยเย็นมากนะนี่คือถุงเท้าบางมากมันสงบมากๆอะตรงนี้เป็นภูเขา โอเค และนี่ก็คือวิวสุดฟินจากห้องนอนของเราค่ะกลับเข้าไปดีกว่าหนาวโอไฮโอโกไซมัส
おはようございます。おはようございます。
บิงซูค่ะบิงซู บิงซูเต็มไปหมดเลย ถึงแล้วนะคะที่เล่นบอลลูนตอนนี้เขากำลังต่อบอลลูนให้เราอยู่ค่ะ แต่ดันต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 ัน อ่ะมีของกินด้วยเหรอ
มี เป็นเยลลี่เมื่อวาน
อ๋อเมื่อคืนเมื่อคืนซื้อของมาจากเซเว่นแล้วก็กินไปแล้วเมื่อเช้าโอ้
อร่อยอร่อย ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยขึ้นได้กี่คนเนี่ย
นั่นสิ อืม
อ๋อทีละห้าสลับกันใช่ไหมคะสีสวยมากเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปชมวิวข้างบนกันด้วยเจ้าบอลลูนนี้นะคะ โอ้ ข้างบนไม่หนาวเพราะว่ามีไฟอยู่ข้างบนมัน อู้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 
びっくりした。
อุ้ยทางนั้นสวยอะ
ぜひ、中野行きましょうか。
เชือกผูกไว้กับรถตู้คันนั้น <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวกับรถตู้คันนี้ว้าอีกคันนึงอยู่ตรงนี้ เห็นไหม กำลังลงแล้ว
はい、いただきます。ごめん、またバモスの引っか引っ張れる。
โอ้โอ้ถึงแล้วอย่างปลอดภัย
乗って。ジャンピング。
อ้าว
Breakfast.
breakfast อาหารเช้าค่ะ อู้ อะไร นี่ ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นเพราะเมื่อวานเขาบอกว่าวันนี้อากาศน่าจะไม่ดี แต่ว่าดันอากาศดีซะงั้นเราก็เลยได้ขึ้นไปลอยละล่อง และตอนนี้ไฟอยู่ในชุดสำหรับไปเล่นสกีค่ะ ไปเช่ามาเมื่อวานนี้นะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์เยอะมากที่เราจำเป็นต้องใช้ในการเล่นสกีนะคะ นี่ค่ะแว่นตา ถุงมือเป็นถุงมือที่อุ่นมากๆหมวก แล้วก็มีรองเท้ากับอุปกรณ์เล่นสกีนะคะ แต่ว่าเราเก็บไว้บนรถแล้ว ตอนนี้เรามาถึงลานสกีโมบิลแล้วเต็มไปหมดเลยเหมือนเจ็ตสกีแต่ว่า เราต้องขี่บนหิมะค่ะ ใส่รองเท้า <laughs> เราไม่ได้ขับนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นคนซ้อนค่ะ โยชิซังนั่งซ้อนไหมคะ
ไม่
ไม่ไม่ซ้อนด้วย ให้ไปด้วยกัน
ก็คือดูถ่ายรูปให้
โอเค คนซ้อนสนุกมาก <laughs> คนขับเป็นไงไม่รู้
เดี๋ยวขึ้นไปดูดีกว่าว่ามันไปยังไงนะ
ข้ามแม่น้ำ
โอเคครับผม
ขับขึ้นมาจะมีน้ำตกซึ่งสวยมาก น้ำว้าจมหิมะ
ちょっとワンちゃんいたから近くにしたね。
あ、そうだね。หมาเดินมาพอดี ขึ้นไม่ได้
โอเค ขอบคุณค่ะ สนุกมาก เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกัน พอพูดทีไรก็จะสะดุดตลอดเลย เติมพลังก่อนที่จะไปเล่นสกีจริงๆแล้ว นี่เราก็พยายามมาทำความเคยชินกับหิมะและความเหน็บหนาวแล้วก็ชุดอันแบบรู้สึกไม่หนาวมากแล้วเพราะว่า มันใช้พลังงานเยอะ เลยทำให้ ข้างในเหงื่อออก สักครู่นี่เรามาถึงร้านอาหารแล้ว ร้านอะไรพิซซ่าเฮาส์หลุยพิซซ่าเฮาส์
มาหาสิคะ
อะไรนะ อืม เขาถือไปแล้ว ถึงลานสกีกันแล้วนะคะ ไปฝึกเล่นก่อน ยังเล่นไม่เป็นเลย นี่ก็ถ่ายจน <laughs> วินาทีสุดท้าย
ว่าแม่วินาทีโยชิ อย่านะโยชิเดี๋ยวหิมะก็พัง
ได้แล้ว
ก็จะได้ แต่เล่นเป็นแล้วสนุกมาก นี่ถือว่าเล่นเป็นไหม ไม่รู้ อยากเล่น อยากเล่นหลาย ๆ รอบเลย ฝึกตอนแรกรู้สึกว่ายากมาก แต่พอเล่นเป็นแล้วโคตรสนุก และนี่ก็คือครูที่สอนฝ้ายนะคะ Hi.
Oh, it's a video.
Yeah, it's a video. Act natural, like
Hello, who do we who do we say hello though?
my audience on my channel.
So, hello your hello audience on Willy Willy channel.
Yeah.
How are you? Come to Hakuba.
This is my teacher. He's so good, so awesome at teaching skiing.
Oh, oh.
Thank you.
Thank you.
กำลังเดินไปกินข้าวกันค่ะ บรรยากาศดีมาก เมืองนี้ตอนกลางคืนเหมือนเป็นคริสต์มาสทุกคืนเลยอะ่ะ เขาเปิดไฟสวยงาม ร้านที่เรามากันวันนี้นะคะ Cherry Pub เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น่ารักมาก อู้สองพัน
กันนะครับ
มาออนเซ็นรอบดึก
แต่เราไม่ได้อยู่บอร์ดเดียวกันนะฮะ
ใช่ เราอยู่คนละบ่อแต่ว่าบ่อของเราแต่ละคนน่ะ
<laughs>
จะอยู่กับใคร
ไม่รู้
ต้องลองดู
ใช่ รอดู
ด้านนี้เลย หกร้อยเยน ออนเซ็นหนึ่งครั้ง เดา ได้ตัวแล้ว เนี่ย อ๋อ เงินทอน เช้านี้เราจะไปเล่นสกีกันอีกรอบก่อนที่จะย้ายที่พักค่ะ เราจะต้องมีการเติมพลัง จริงๆ เราจะต้องไปกินข้าวเช้า แต่ว่าฝ้ายจะมี before breakfast ก่อนข้าวเช้าอีกแหม่ จะกินอะไรเยอะแยะเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้กินไปแล้วตั้งแต่ตอนซื้อเป็นไอศครีมแซนด์วิชรส rum raisin ตอนแรกเราก็สงสัยว่าทำไมอากาศหนาวขนาดนี้แล้วยังจะต้องกินไอติม แล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีไอศครีมขาย แต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะ กินไอติมที่อากาศหนาวๆ แล้วไอติมไม่ละลายด้วยสำหรับอันนี้ฝ้ายว่าอร่อยนะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินรส rum raisin อยู่แล้ว แล้วอันนี้มันจะไม่ได้เป็นกลิ่นรัมที่ฉุน ลูกเกดเยอะและนุ่มมาก อันนี้มีคนแนะนำมาว่าอร่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกินทีหลังแล้วกัน นี่น่าลองแวนอูเตนโกโก้เป็นโกโก้สตรอเบอรี่ค่ะ โอ้ยและอีกชิ้นหนึ่งมันก็คือโยเกิร์ตเขาบอกว่าใส่ผลไม้ลงไปสิบชนิด ใช่ปะ อันนี้รสชาติก็เหมือนโยเกิร์ตผลไม้รวมบ้านเราเลยอะ ก็จะแตกต่างตรงที่ผลไม้ที่เขามารวมกันเนี่ยมันจะมีที่มันไม่เหมือนบ้านเราวันนี้หิมะตกด้วยค่ะเดี๋ยวจะพาออกไปดู ตอนนี้ฝ้ายใส่ชุดเล่นสกีเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าหิมะเพิ่งตกใหม่ๆลานสกีจะสวยมากสวยกว่าเมื่อวานอีกคือเมื่อวานก็รู้สึกประทับใจแล้วนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะไปกินข้าวเช้าก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน มีการไปเปลี่ยนเสื้อจ้าสกอต เนี่ยมันใช่ที่สุดเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จนะคะเก้าโมงเราจะออกเดินทางไปที่ลานสกีอันแสน ปุกปุยบรรยากาศมันโรแมนติกมาก ต้นมารับแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ลานสกีกันแล้วเจอกันโย่ ไอ ขึ้นไปพอถึงยอดแล้วเราก็สกีลงมาแดดอ่อนๆ ปกติคิดว่ามาเที่ยวเมืองหนาวเนี่ยไม่ได้นึกถึงการเล่นสกีเลยนะพอได้ลองเล่นแล้วโคตรติดใจถ้าไปที่ไหนที่มีสกีเราไม่พลาดแน่นอนเพื่อนๆอยู่ไหนกัน
เพื่อนๆกำลังลงมา
เหรอ
น้องฝ้ายลงมาเร็วมาก
มันโคตรเร็วอ่ะ
ก็เลยปล่อยมันเลยฮะ
ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วแดดออกคือถ้าไม่ได้เล่นสกีอ่ะแค่มาชมวิวเฉยๆก็ฟินแล้วอันนี้เดี๋ยวจะรีบไปเล่นต่อเพื่อนจะหนีหมดแล้วเนี่ยสนุกมากจริงๆเราต้องเล่นให้คุ้มก่อนที่จะไปที่อื่น มาแวะร้านนินจาไดมงนะคะเป็นร้านขายของที่ระลึกเกี่ยวกับนินจาค่ะ
แมนอะ
เอา
กลางใหญ่ ไปไกลเลยทีนี้ อันเดียว
ได้ของรางวัลปลอบใจเอาสีฟ้าดาวฟ้าไปร้านโอยากิเป็นร้านอะไรเหรอคะ
มันคล้ายๆซาลาเปา มันเป็นขนมแบบว่า เออคล้ายๆซาลาเปาค่ะ แล้วก็มีไส้ แล้วแต่เราเลือกเราจะชอบไส้ไหน มีให้เลือกหลายไส้มาก
ว้าว
นี่ แบบการแต่ง
คืนนี้เราก็ย้ายจาก hakuba มาพักในตัวเมืองนากาโนะนะคะ